รุ่งเรืองเปรียบกับแสงไฟสว่างในกองไฟในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขโดยทั่วกัน ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้
บอกไปครับ ฟู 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 เมื่อมีไฟ ไฟ ไฟลุกแสบจ้า สุดอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุข เพราะเมื่อคนรักมา เจอกับฉันนั้นมาเรียงรอบกองไฟ เจอกับฉันนั้นมาเรียงรอบกองไฟ เอ้าใจมันลุกเพราะมีความร้อนให้มาแทนความร้อนของใจ ใจจะลุกจะร้อนเพียงใด สุดผู้ชายทั่วกรุงเฮฮา สุดผู้ชายทั่วกรุงเฮฮา โอ้เมื่อมีไฟ ไฟ ไฟลุกแสบจ้า สุดอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุข เพราะเมื่อคนรักมานำหน้า เจอกับฉันนั้นมาเรียงรอบกองไฟ เจอกับฉันนั้นมาเรียงรอบกองไฟ ใจมันลุกเพราะมีความร้อนให้มาแทนความร้อนของใจ ใจก็ลุกจะร้อนเพียงใด เอ้าสุดผู้ชายทั่วกรุงเฮฮา สุดผู้ชายทั่วกรุงเฮฮา เมื่อมีไฟ ไฟ ไฟลุกแสบจ้า สุดอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน ในวันนี้มีสุข เพราะเมื่อคนรักมานำหน้า เจอกับฉันนั้นมาเรียงรอบกองไฟ